วันที่ 5 พฤษภาคม 2558 เวลา 19:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินแบบโบอิ้ง 787 ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 556 ใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 5 นาที เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติ เตินเซินเยิด นครโฮจิมินห์ ในเหวียนหวูตู้ ผู้อำนวยการกรมสัมพันธ์ต่างประเทศ นครโฮจิมินห์ นายปัญญรักษ์ภูลทรัพย์ เอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย นางสาวพันพิมลสุวรรณพงศ์ กงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพ ประจำสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย และสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ เฝ้าทูลละอองพระบาท และมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเวลา 21:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ VN 132 เสด็จพระราชดำเนินจากนครโฮจิมินห์ เมืองท่าและศูนย์กลางเศรษฐกิจทางตอนใต้ของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ไปนครดานัง เมืองท่าและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการศึกษาของเวียดนามตอนกลาง ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที ถึงท่าอากาศยานนานาชาติดานัง เวลา 22:45 น.ในฝูงเตินเวียด รองประธานคณะกรรมการประชาชนนครดานัง รองกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ แล้วประทับรถตู้พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติดานัง ไปโรงแรมฟูรามารีสอร์ท ซึ่งรัฐบาลเวียดนามจัดถวายเป็นที่ประทับแรม มีนายอัมพลเสนานรงค์ องคมนตรี นายสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และคณะผู้บริหาร ตลอดจนผู้จัดการทั่วไปโรงแรมฟูรามารีสอร์ท และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงฮานอย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมหญ้าแฝกนานาชาติ ครั้งที่ 6 และพระราชทานรางวัล The King of Thailand Vetiver Awards ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีดานัง ระหว่างวันที่ 5-8 พฤษภาคม 2558 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครดานัง สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม